คิดหอดความเก่าความหลังบานเฮามันก็ํำบานเฮาเนี่ยแหละปันสูงหลายมันก็แทบจะเปลี่ยนไปบ่ไดดเลยเป็นไทยบา้านยูง,ง่าย,งงายกินง่ายก็เหลือร้อนไปแบบนี้แหละหอดย่ามเห็ดหน้าบักเข่นบักอากบักเสียงพินกับบักแฟนตามันก็ซอยกันลงไ้ลงหน้า เฮ็ดหน้าซอยกันก็พอมีกันอยู่ซ้ำนี้เ่บาไทยบานอีลีแต่ละคน